I'm trying to touch the states this time. 2021. Yeah, show 'em I can still rap though.
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? 8 day wake up and I thank God.
เรามาดูราคา segment และคู่แข่งกันหน่อยดีกว่าครับ ถ้าคุณกำลังดูซีรีส์3คุณอาจจะสนใจ Audi A5 Sportback ก็ได้ ไม่ก็คู่ปรับตลอดกาลของเขาอย่าง Benz C-Class และฝั่งญี่ปุ่นก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับ ด้วยเจ้า IS 300h ที่เพิ่งเปลี่ยนโฉมไปหยกๆ แต่ผมบอกเลยครับว่าในนี้ไม่มีคันไหนสปอร์ตหรูเท่า BMW มาในราคาตัว Plug-in Hybrid ประมาณ2ล้าน7กลางๆ ถือว่าครบและคุ้มกว่าที่อื่นเยอะครับสำหรับคันต่อไปในไทม์ไลน์ของเราก็จะเป็น Lexus IS 300h นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยกด subscribe ไว้ แล้วรอมันเด้งเตือนเลยครับ
สำหรับเจ้าซีรีส์3เนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งครับว่าคันนี้สวยคงกระพันครับผม เพราะว่าด้านข้างเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีเส้นตรงนี้ของ Window Line เนี่ยที่ลากขึ้นมาตวัดขึ้นไป คือด้านมุมด้านข้างเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนตั้งแต่เป็นไอคอนมาตั้งแต่เจ้า E30 แล้วครับ ส่วนเรื่องความสวยทั่วไปเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งเลยครับว่าคันนี้เป็นอีกคันที่ได้รับ B-roll แยกจากเรา
ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย ขับคันนี้ยังไงก็ดูสวยและเท่ กระจังหน้า Active เปิดปิดอัตโนมัติตามอุณหภูมิเครื่องยนต์ ช่วยค่าความลู่ลมได้ครับ ไฟหน้า LED ส่องสว่างเข้าไปในโค้งก่อนเลี้ยวได้ มีขอบคิ้วตา Daylight ด้านล่าง สวยมีเสน่ห์มาก ๆ ครับ ส่วนล้อขอบ 19 ตรงนี้ ก็ดูลงตัวมาก ๆ ครับ ทำสีแบบ diamond cut หน้าเงินในดำ แต่ถึงแม้จานเบรกจะไม่ได้เจาะลวดลายอะไร แต่คาลิปเปอร์เบรกเป็น 4 pot ครับ แรงหยุดหัวทิ่มแน่นอน ขอบประตูไอคอนของเขามีชื่อเรียกด้วยนะครับ เรียกว่า Hofmeister Kink ส่วนด้านบั้นท้ายเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเส้นสายดูสง่างามครับ มองไปนานๆ จะเห็นภาพความลงตัวของมันออกมาแน่นอนครับ ส่วน diffuser ด้านหลังก็มีปลายท่อออกคู่แบบวงกลมครับ เป็นท่อจริงซะด้วยไม่ได้เป็นท่อห้อยเฉยๆ และไฟท้าย LED เป็นตัว L เนี่ยก็ดูคมบาดใจมากๆครับ
สำหรับ keyless entry ของคันนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่ามันมี contactless unlock เดินเข้ามาไม่ต้องจับอะไรเลยครับ รถเนี่ยเปิดต้อนรับเราเลย แล้วก็อีกทางนึงก็เหมือนกันครับ มี walk away auto lock เหมือนกัน อันนี้ก็เฉยๆครับ Honda ก็มี แต่ว่าต้องบอกว่าฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยสะดวกสบายมากๆ
นอกจากฟีเจอร์ด้านนอกที่ช่วยทั้งความสปอร์ตและความสะดวกแล้ว ด้านในยังดูมีมิติด้วยลายอลูมิเนียมและ Ambient Lighting สวยทันสมัยยังไม่พอครับ มันยังเอาใจคนขับสุดๆ
เพราะว่ารถคันนี้ ไม่เอาจอเขียงมาวางแปะไว้ยาวๆด้านหน้ารถ แล้วก็ไม่มีจอลอยๆ แปลกๆ สูงขึ้นมาให้เราเห็นด้วยครับผม interior ตรง 2 หน้าจอตัวนี้เนี่ยออกแบบมาได้กลมกลืนมากๆครับ ดูดีมากๆ และนี่มีหนำซ้ำนะครับเขายังเอาใจคนขับมากๆด้วยครับ โดยการหักตัวจอเนี่ยเข้ามาหาฝั่งคนขับ การหยิบจับเนี่ยง่ายมากๆครับ ไม่ว่าจะเข้าไปใช้เมนูไหนเนี่ยเราไม่ต้องเอื้อมไปไกลสูงๆ หรือว่าเอื้อมไปด้านซ้ายจนเกินไปนะครับผม และที่สำคัญที่สุดเลยที่ผมชอบมากๆเลยครับ คือเขายังคงไว้ซึ่งลูกบิด iDrive ตรงกลางตรงนี้ ซึ่งผมมองว่าการเลื่อนหาเมนูประมาณนี้เนี่ย ทำได้คล่องและง่ายกว่า touchscreen หรือว่า touchpad ที่อยู่ตรงกลางเยอะเลยครับผม
สำหรับ Infotainment คุณสามารถปรับการตั้งค่าของกุญแจได้ ไม่ว่าจะปลดล็อกประตูทุกบานหรือปลดล็อกแค่คนขับ ในรถสายซิ่งแบบนี้ บางเวลาคุณอาจจะอยากปิดระบบความปลอดภัยอัตโนมัติ ซึ่งคุณก็สามารถทำได้ครับ ไม่ว่าจะมาจากระบบช่วยให้รถอยู่ในเลน หรือระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน น้ำหนักของการเตือนที่พวงมาลัยก็สามารถปรับได้ แต่ที่เจ๋งคือ Blind Spot Assist สั่นพวงมาลัยเตือนให้ด้วย และถ้าคุณอยากถนอมแบตเตอรี่ของคุณ คุณยังสามารถตั้ง limit ได้ว่าชาร์จสูงสุดที่กี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ 30 ถึง 100 และเท่านั้นยังไม่พอครับ คุณยังสามารถปรับประจุความแรงที่สามารถชาร์จเข้าแบตเตอรี่ได้ตั้งแต่ 6 แอมป์ถึง 16 แอมป์
เรือนไมล์ดิจิทัลตัวนี้เนี่ยก็ดูดีเหมือนกันครับ สีดำลึกตัวอักษรคมชัด UI สวยงาม ทีนี้การแบ่งโหมดเนี่ยเขาก็มีโค้ดสีแบ่งให้ด้วยครับ ถ้าอยู่ในโหมดธรรมดาก็จะเป็นสีฟ้า และถ้าเกิดเข้าโหมดสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นสีแดง เรื่องการปรับแต่งข้อมูลเนี่ยก็สามารถทำได้บ้างครับผม ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มตรงหัวก้านตรงนี้เลยครับ เราก็สามารถมองเห็นแรง G ได้ มองเห็นเกี่ยวกับการใช้พลังงานได้ หรือว่ามองค่าทริปก็ได้ครับ และตรงกลางเนี่ยเขาก็ยังหลบที่มีแผนที่ให้เราด้วย ก็คือเราสามารถตั้งพื้นที่ที่เราจะไปเนี่ยใน iDrive แล้วก็ขับตามเขาไปได้เลยครับ
แถม BMW เขายังรู้ด้วยครับ ว่าการเล่นจอพวกนี้ขณะขับรถอาจจะเสียสมาธิได้ Head Up Display ของเขาเนี่ยเลย functional และมองชัดมากๆ พูดถึงเรื่อง functional ที่เก็บของพนักพิงแขนเนี่ยขนาดใช้ได้เลยครับ มี USB-C และ 12 โวลต์ socket ด้วย ข้างประตูก็พอไปได้ครับ อาจจะใส่ขวดลิตรไม่ไหว แต่ก็สามารถเก็บของเล็กๆ น้อยๆ ได้ครับผม
และอย่างสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ ก็คือที่วางแก้วครับ คือถ้าคุณสังเกตกันเนี่ย มันจะมี USB และก็ 12 โวลต์อยู่ใกล้กับของเหลวมากๆครับ ทาง BMW บอกว่าตรงนี้เนี่ยกันน้ำแต่มันมีเคสเกิดขึ้นแล้วครับผมที่น้ำที่มันหกไปเนี่ยมันนั้นเป็นกาแฟครับ แสดงว่ากันน้ำเปล่า ตรงนี้เนี่ยก็เลยเกิดการช็อตขึ้น เพราะฉะนั้นผมก็คงไม่แนะนำให้น้ำที่มีส่วนผสมหรือ content ของโซเดียมหรือน้ำตาลเนี่ยหกเข้าไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าขึ้นรถ BMW เนี่ยก็ดื่มน้ำเปล่าเอาเองแล้วกันครับผม
นอกจากข้อจำกัดเรื่องการดื่มน้ำแล้ว เจ้าซีรีส์3เนี่ยก็โดนข้อจำกัดของการเป็นตัวเล็กเหมือนกันครับ
จะเป็นรถหรูทั้งทีเนี่ยผมว่าข้างในนี้ ยังมีพลาสติกทนทานค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ หรือว่าตรงหัว iDrive ตรงเมนู iDrive ตรงนี้ก็ตามครับ ซึ่งในคันใหญ่ๆของ BM เนี่ยก็มีการเคลือบชั้นแก้วให้มันดู มีราคามากขึ้นกว่านี้ แล้วก็ในที่ที่เป็นปุ่มการจับตรงที่ปรับกระจกนะครับ ก็เป็นพลาสติกแข็งเหมือนกันครับผม
ตรงนี้จริงๆก็เป็นพลาสติกแข็งๆนะเนี่ย
เคาะไป
เนี่ย ไม่ค่อยดี
แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่อยากให้ช่วยปรับให้หน่อยครับ ก็คืออยากให้ ที่หุ้มหนังตรงที่พักแขนสองด้านเนี่ยมีการทำให้มันฟูกว่านี้ครับ จะได้พักแขนแล้วเนี่ยมันดูสบายขึ้นครับผม
แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถึงแม้ข้างหน้าจะไม่นุ่ม แต่ข้างหลังเนี่ยโดยสารสบายกว่าที่คิดเยอะเลยครับผม
สำหรับการโดยสารด้านหลังของยอดซีรีส์3เนี่ยก็ต้องบอกว่าประตูเนี่ยเปิดออกกว้างดีครับ เข้ามาปุ๊บ ก็จะเห็นได้ว่า ผมเนี่ยนั่งพอดีเป๊ะเลยครับผมก็ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นเบาะที่เพื่อนตัวสูง 183 ผมปรับไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนั่งหน้าหลังซ้อนกันพอดีเนี่ยก็น่าจะเหลือ ค่อนข้าง พอดีเลยครับผม knee room ก็ยังเหลือบ้าง ที่เท้าเนี่ยเราสามารถสอดไปด้านหน้าได้ด้วยและ headroom เนี่ยผมส่วนตัวผมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ผมสูง 178 ทีนี้เนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาที่ว่า ตรงแขนเนี่ยนูนตรงเนี้ยมันอาจจะโอบเข้ามานิดนึงครับผมตรงนี้ฮะแต่ก็ดีครับที่รอบนี้มันนิ่มแล้วในซีรีส์5เนี่ยจะแข็งแป๊กๆเลยครับผมอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับการเท้าแขนไม่ค่อยสะดวกนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะดันเข้ามาหาเรานิดนึงครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ทั่วไปก็ดีครับผมมี ที่พักแขนมีค้ำยันนะครับผมนุ่มนิ่มดีครับตรงนี้มีที่วางแก้ว2ช่องมีเขี้ยวล็อกด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะมีสายชาร์จปรับแอร์อะไรทั่วไปได้เลยครับ แล้วก็มีแอร์ปรับให้ใต้เบาะเพื่อที่จะเป่าเท้าเราด้วยครับผม แล้วก็ในคันนี้เนี่ยก็มีที่แขวนเสื้อให้ด้วย ซึ่งถ้าใครอยากสนับสนุนรายการเรานะครับ สามารถช่วยเราซื้อเสื้อลายเบรกของเราได้นะครับ 479 สวยงามนุ่มนิ่มใส่สบายมากๆเลยครับผม สามารถ ใส่เข้าไปในที่แขวนเสื้อที่เขามีมาให้แยกต่างหากเลยครับผม สำหรับด้านท้ายของเจ้า 330e เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นระบบไฟฟ้าครับ เตะเปิดได้ ทีนี้พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะสังเกตกันไม่ยากเลยครับว่าพื้นที่ข้างหลังเนี่ยเล็กมากๆ ทีนี้เนี่ยรถปลั๊กอินส่วนใหญ่ก็จะเอาแบตเนี่ยเอามาไว้เก็บได้ท้ายๆอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะกินพื้นที่ไปบางส่วน ทีนี้ด้านในเนี่ยโอเคครับ ก็มีช่องเฉพาะกระเป๋าชาร์จมาให้คุณเก็บนะครับ จะได้ไม่รกข้างหลัง แล้วก็ด้านขวาตรงนี้ก็จะมี 12 โวลต์นะครับ เผื่อคุณอยากจะเสียบเครื่องดูดฝุ่นเล็กๆ และดูดฝุ่นด้านหลังออกไป พื้นของคันนี้เนี่ยก็สามารถปรับระดับได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้แบบเรียบราบ แต่ว่าแลกพื้นที่ออกไปหน่อยเนี่ยก็สามารถยกตัวพื้นนี้ขึ้นมาได้ หรือว่าสามารถปรับลงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากเพิ่ม capacity ในการเก็บของ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเพิ่มแล้วก็ตามเนี่ย ผมก็ยังเป็นห่วงเรื่องถุงก๊อฟมากๆครับ ฉะนั้นผมจะทดลองให้ดูนะฮะ ก็ถุงก๊อฟเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ไซส์ full size นะครับผมแบบไซส์เล็กนิดนึง เดี๋ยวเราลองใส่กันดูปึ๊บ อ่ะ ไซส์เล็กเนี่ยก็ใส่เข้าไปได้เกือบพอดีเลยฮะ แต่ว่าน่าจะได้เพียงเซตเดียวเท่านั้น แล้วก็ไปวางคู่กับกระเป๋าเสื้อผ้าได้เลยครับผม ทีนี้การจะปิดอ่ะ ขอโทษทีฮะ ทีนี้เรื่องการพับเบาะก็สามารถทำได้ตั้งแต่ด้านหลังเลย แต่ด้านหลังเนี่ยจะพับเป็น 60 แล้วก็ 40 เท่านั้นนะครับผม แล้วก็สามารถดันออกไปได้เลย แต่ว่าถ้าใครอยากจะแค่พับไอ้เจ้า 20 ตรงกลางเนี่ยก็สามารถทำได้ แต่ต้องไปพับจากด้านในกันเอาเองนะฮะ และเราก็สามารถปิดแบบปุ่ม ไฟฟ้าหรือว่าเตะปิดก็ได้เหมือนกันครับ
หลายๆ คนคงอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมซีรีส์ 3 ถึงเป็นรถในหัวใจสายซิ่งทั้งหลาย
ช่วงล่างในความเร็วผิดกฎหมายเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า นิ่งพอสมควรเลยครับผม ทีนี้แล้วการเกาะถนนของคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความเสถียรมากๆในความเร็วสูง และอาการช่วงล่างของคันนี้เนี่ยครับคุณสามารถหักตัวเข้าไปในโค้งได้เลย คือมันไม่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่ต้องรอ weight transfer และยังเกาะโค้งเข้าไปได้ดีมากๆ หน้าของรถเนี่ยมันหันเข้าไปเฉยๆเลยฮะ เรียกได้ว่าถ้าคุณไม่มี skill ที่จะเป็นนักแข่งรถเนี่ย ตัวรถมันรับรองคุณได้แน่นอนครับผม แต่ว่าต้องระวังนิดนึงครับผม ถ้าเกิดว่าคุณออกมาจากโค้งในเวลาที่แบตเต็มๆ แล้วคุณเหยียบคันเร่งเข้าไปเลยเนี่ย มันจะแรงมากๆจนท้ายมันปัดเลยครับ
เพราะรถคันนี้ไม่ใช่เครื่อง 2.0 ธรรมดาธรรมดาครับ
BMW เรียกมันว่า Twin Power Turbo แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับ มันไม่ใช่เทอร์โบคู่ครับ มันเป็น Twin Scroll Turbo แต่ว่า Twin Scroll Turbo เนี่ย มันสามารถปั่น boost ได้ดีกว่าเทอร์โบธรรมดาแน่นอนครับ
แถมมันยังมีโหมด Extra Boost ด้วย ถ้าคุณเคยดู Fast and Furious มันก็จะฉีดไนตรัสออกไซด์ใช่ไหมฮะ แต่ใน 330e เนี่ย คันนี้มันอัดกำลังไฟฟ้าเพิ่มเข้าไปในมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้แรงม้าของคันนี้เพิ่มจาก 252 แรงม้า เป็น 292 แรงม้าได้ประมาณ 10 วินาทีครับ
ทำให้ไม่ว่าคุณจะเหยียบคันเร่งตอนไหน รถก็กระโจนออกไปตอนนั้นทันทีเลยครับผม
ถึงแม้ว่าเกียร์ 8 Speed Sport Steptronic ตัวนี้ BMW จะไม่ได้ผลิตเอง เพราะมันมาจากบริษัทเยอรมันที่ชื่อ ZF แต่ก็ใช่ว่ามันจะอยู่ร่วมกับเครื่อง BMW ไม่ได้ เพราะถึงแม้จะมีแรงบิดจากไฟฟ้าที่เพิ่มเข้ามา คันนี้เปลี่ยนไม่กระตุกเลยครับ แถมคุณจะไม่รู้สึกเลยว่าไฟฟ้าเนี่ยมันสลับกับเครื่องตอนไหน ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ดีเลยครับ
แต่ว่าคนที่เป็นสายชิลอยากใช้ชีวิตสบายๆธรรมดาธรรมดาเนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยอินหรือว่าถูกใจกับช่วงล่างคันนี้เท่าไหร่ครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยออกมาแนว firm firm ในถึงจุดที่ว่าอาจจะเกือบถ้าเกิดมากกว่านี้อีกนึงอาจจะรู้สึกแข็งแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีอายุ สูงๆหน่อยหรือว่าแบบว่าเป็นวัยทำงานแบบเข้าห้องประชุมมาทำงานเหนื่อยๆแล้วเนี่ยเอาคันนี้ขับกลับบ้านในถนนเมืองไทยก็ อาจจะรู้สึกไม่ค่อยอินเท่าไหร่ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มีคำแนะนำให้ครับว่า ถ้าเปลี่ยนจากยาง run flat เป็นยางเรเดียลธรรมดาเนี่ย สุนทรีหรือว่าอรรถรสในการขับขี่ของคุณเนี่ย จะกลับมาหาคันนี้แน่นอนครับผม
สำหรับเรื่องการชาร์จแบต 12 กิโลวัตต์ตัวนี้ เวลาชาร์จขึ้นอยู่กับกระแสไฟบ้านของคุณครับ ถ้าไฟบ้านคุณเป็นเฟส 1 ใช้เวลา 9 ชั่วโมง เป็นเฟส 3 ใช้เวลา 5 ชั่วโมง หรือถ้าคุณซื้อ wall box ราคาประมาณ100,000ของ BMW เนี่ย ก็จะชาร์จเต็มได้ใน 3 ชั่วโมงครับ 1 รอบชาร์จ มีค่าชาร์จอยู่ประมาณ 40 บาทครับ วิ่งได้ 40-50 กิโลเมตร แล้วแต่สภาพถนน ก็ตกประมาณโลละเกือบๆบาทหนึ่งครับผมสำหรับเรื่องออปชันผมสรุปให้เลยแล้วกันครับ ว่าคันนี้ครบ และในปี 2021 ก็มี Active Cruise Control แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณกำลังเลือกซื้อคันนี้ ผมก็ไม่มีอะไรจะห้ามคุณครับ นอกเสียจากว่าคุณจะอยากได้รถแนวสบายๆ แต่ผมคิดว่า
คันนี้มันตั้งใจเป็นสปอร์ตซีดานครับผม คือทุกอย่างที่เป็น element การขับเนี่ย คันนี้ทำได้ดีหมด ช่วงล่างเหนียวแน่นมั่นใจ เครื่องลื่น เกียร์ไวทำงานรองรับกับระบบไฟฟ้าเนี่ยได้ดีมากๆครับ และอย่าลืมนะครับว่าพวงมาลัยคันนี้เป็นธรรมชาติมากๆ เบรกเนี่ยก็ให้ stopping power ที่ทำได้ดีมากๆเลยครับผม แต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็อย่าเพิ่งเออระเหยเลยใจไปครับ อย่าลืมนะครับว่ายังมีรถ Plug-in Hybrid เนี่ยที่สามารถทำความเร็วในทางตรงได้เร็วกว่าคันนี้ และยังมีรถอีกคันหนึ่งครับ ที่เกียร์เนี่ยเป็นคลัตช์คู่ปรับเปลี่ยนได้สับไวจึ๊บจึ๊บจึ๊บมากขนาดนี้ ก็เอาจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งปวงนี้แหละครับ เอาจริงๆนะไม่มีใครใน segment นี้เลยครับ ที่ปรุงแต่งรถคันนี้ออกมาได้กลมกล่อมเท่า BMW เพราะฉะนั้นแล้วคันนี้รับไปเลยครับ 9 เต็ม 10 ครับ ผมแถมประทับตา Carnest Approve ไปให้ด้วยครับสำหรับสายซิ่งทั้งหลายที่กำลังมองหารถที่มีประสบการณ์สปอร์ตที่สุดใน segment แต่ว่าถ้าคุณ hardcore กว่านี้เนี่ย คุณอาจจะต้องไปเล่นรถประเภทพวก M3 ซะแล้วครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ถ้ายังไม่ subscribe ก็สามารถซื้อเสื้อช่วยเราได้นะครับ ทักผ่าน Facebook หรือ Line มาได้เลย และถ้าคุณสนใจวิดีโอคู่แข่งอย่าง Audi A5 Channel เรามีรีวิวให้แล้วนะครับ ขอขอบพระคุณ BMW Thailand มาก ๆ ที่ส่งรถให้เราทดสอบนะครับ